ดีอย่างไรมันร้องยังไงวะดีอย่างไร แล้วยังไงอะ กดเบอร์ไปจะคุยกับเธอเพื่อเคลียร์เรื่องราวที่เราโกรธกันและง้อกันเป็นประจำเพราะเธอไม่ฟังฉันบ้างเลย ทำตัวเฉยเมย
มาเร็วๆเร็วๆเร็ว
มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันยังเคย
ตรงนู้นตรงนู้นสำลีตรงนู้น
Hi Harry
เห็นแล้วนี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนะไม่ต้องดูแล้วดูใน Twitch เอาแล้วกัน
โอ้โหเฮีย
ไอ้สัตว์เอ้ยตีมาตึมเรียบร้อย
ไอ้เจ๊กทัก
ไปจะคุยกับเธอ
อุ้ย แปลกแปลก
นี่ไงนี่ไงหนึ่งกระทง
แอบยิ้มแอบยิ้ม
แอบยิ้มเบาๆเมื่อใจจะ
โกโก้กลัวเฮียพี่บังกู
มากันเต็ม
โอ้ย
มากันรัว
แอบยิ้มเบาๆ
รออะไร
เดี๋ยว
โอ้
รออะไรอะเต็มเลย
แอบยิ้มเบาๆเมื่อใจฉันสั่น ไอ้สัตว์
รอรับแรงกระแทก
เตรียมเลยกูเตรียมบูปินแดงเลยพี่ดำ
เดี๋ยวผมเคลียร์ปัญหาก่อน
กูไปตีบูปินแดงก่อนดีกว่ามาสเตอร์
เคลียร์ปัญหา
แป๊บแป๊บแต่เป็นแปลกๆวะรู้สึกมันจะเยอะแปลกๆนะ
โอ้โหที่อะไรเต็มไปหมดเลยอะใน Twitch อะ
โอ้โห
เวนดี้ก็เอาด้วยเนี่ย
ไปมึงไปตีบูปินแดงกันเลยวะ
โอ้โหยาวเชี่ย
บิลลี่มีคนขอเพลงให้
แฮร์รี่
แฮร์รี่กดเบอร์ไปจะคุยกับเธออยากเคลียร์เรื่องราวที่เราโกรธกันต้องง้อกันเป็นประจำก็เธอไม่ฟังฉันบ้างเลย อยากบอกเธอให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวเฉยเมย รู้ไหมมันทรมานกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันยังเคย จะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร อยากให้เรากลับไปเหมือนเดิมกลับมารักกันด้วยความเข้าใจรู้ไหมมันนานเท่าไรที่ไม่มีใครข้างๆกัน ไม่มีคนที่คอยห่วงใยไม่ได้พบใครที่เคยผูกพันรู้ไหมฉันจะไม่ทนกับการไม่มีเธออย่างนี้ มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างเคย จะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจโทรหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร
นี่เกี่ยวก้อยกัน
งอนจริงวะ
มึงเพื่อน
อ่า
มึงดูบีซีลงรูปละ
งอนจริงวะ
เดี๋ยวกูเอาของไปเก็บเฮ้ยไม่ได้กูเอาเหล็กไปเก็บก่อนเงินกูเยอะว่ะ
เซอร์ ไอเซอร์ไปไหน
เพลงอะไรนะ
เซอร์ไปไหน
เฮ้ยไม่อยู่เป็นเบื้องเงินเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
งอนจริงวะ ตึงวะ
แล้วให้มารออะไร
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีแค่เธอแค่เพียงคนเดียว และมีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน กาลและเวลาจะหมุนและเวียนไป อาจจะทำให้หัวใจใครหมุนตาม ว่าไม่เวลาจะเปลี่ยนหมุนไปยังไง ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง ยังคงตราตรึงในหัวใจ นานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญ ให้เธอได้รับได้รู้หัวใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว มีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญ ให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันแม้คืนวัน จะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว มีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
ฮัลโหลป้า อยู่ไหน
เออต่อยไปที
เห็นโทรหา
เดี๋ยวน่ารักเชียโอเคครับ โอ้โหไวจัด เขียวไวจัดจัด ใครนี่แล้วนี่ใครนี่ คนนี้คือที่รักใช่ไหม หนูสำลีถ้าเด็กน้อย เขียวสปอนเซอร์หลัก
ถือว่า เรา
ขอบคุณครับสำลี
รอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งไปแฮร์รี่
ขอบคุณครับ
ครับ แฮร์รี่ เขาแฮร์รี่
อืม
เขาอะ ง้อแบบว่า ง้อจริงๆเลย คือ นี่ติดคิว3คิวใช่ไหม เขาก็โทรมาแบบว่าขอหน่อยขอไปช่วยหน่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะง้อแฮร์รี่อะ ใช่
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ ใจอ่อนหน่อยนะโชคดีครับ
ครับ
อ้าวแล้วคิตตี้อะกลับไงนี่
เออแล้วพ่อ
เออสวย ช่วยได้ที่ช่วยวะ